เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย เอกสารผมเปียกหมดเลยคุณเห็นไหมเนี่ย
คุณชวินครับ ผมไล่คุณออก
บริษัทบ้าอะไรงานโคตรเยอะเลย คุณเอกครับ เอกสารที่คุณเอกให้ผมเตรียมไปขายลูกค้าผมเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ดีมากครับ ผมฝากด้วยนะครับ บริษัททัวร์ของเราต้องการห้องถึง500ห้อง โปรเจกต์ครั้งนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ผมไว้ใจคุณนะ
ไว้ใจผมได้อยู่แล้วแหละ ผมทำมาหลายโปรเจกต์แล้ว
อ๋อเดี๋ยว แล้ววันนี้ผมมีคนขับรถให้คุณด้วยนะ น่าจะถึงหน้าบริษัทแล้วอะ
อ๋อวันนี้มีคนขับรถด้วยเหรอ ก็ดีเหมือนกัน งั้นผมไปก่อนนะ
เชิญครับ
ออกรถเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ ไอ้คุณโออยู่บริษัทหรือเปล่าครับมึง
แหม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 ไอชวินมึงโทรหาเพื่อนเนี่ยมึงจะพูดจาเป็นทางการทำไมวะเนี่ย
เอ้าก็ต้องให้มันเนียนๆหน่อยดิวะมันไม่มีใครรู้นะเว้ยว่ามึงกับกูเป็นเพื่อนกันติดต่อธุรกิจร่วมกันน่ะ
อ๋อนี่มึงกำลังตบตาไอ้ผู้จัดการจอมโง่ของมึงอยู่เหรอ
ใครวะจอมโง่
เอ้าก็ไอ้ผู้จัดการเอ็กจอมโง่ของมึงนั่นไง
อ๋อไอหัวหน้ากลัวนะ กูเพิ่งแยกจากมันเมื่อกี้นี่เองว่าไปเนี่ยมันก็โง่จริงด้วยอ่ะมึง มันก็ยอมปล่อยให้กูทำธุรกิจกับมึงติดต่อประสานงานกับมึงโปรเจกต์ใหญ่ๆอีกแล้วว่ะอย่างที่กูเคยคุยกับมึงอ่ะไม่มีพลาดมึงงานนี้เราสองคนถ้าทำตามแผนเดิมนะเว้ย อาจจะได้เงินเข้ากระเป๋ากันคนละเกือบล้านว่ะมึง
เฮ้ยเจ๋งว่ะอย่างนี้ก็หวานหมูอีกแล้วดิ
เอาแน่นอนเดี๋ยวใช้แผนเดิมนะเว้ยมึงหรือว่าอาจจะปรับแผนกันสักนิดนึงคือกูอาจจะอยากให้มึงตั้งราคาแล้วก็แจ้งไปทางบริษัทบอกว่าห้องราคามันเพิ่มสักนิดหน่อยเราจะได้เข้ากระเป๋ากันคนละเกินละ1 ล้านนะมึง
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวมึงมาคุยรายละเอียดกับกูที่ออฟฟิศเลย
ได้ได้ได้เออ ไอ้มึง เดี๋ยวแป๊บนะ นี่ไอ้คนขับรถ นี่มึงแอบฟังเจ้านายมึงคุยโทรศัพท์เหรอวะ
เปล่าครับ
เปล่าอะไร กูเห็นมึงเหลือบตามามองเนี่ย เป็นแค่คนขับรถอะขับรถอย่างเดียวอย่าเสอะแอบฟังเจ้านายมึงคุยโทรศัพท์ มึงได้ยินแล้วมึงอย่าไปพูดให้ใครฟังนะ กูจะไล่มึงออกนะเว้ย
ได้ครับ
เออขับรถไป เออไอโอ ไอคุณเอ็กเนี่ย แม่งมีคนขับรถให้กูด้วยเว้ย นั่งสบายเลยมึง เออเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีค่ะ นัดกับคุณโอไว้แม่นบ่ค่ะ กินน้ำเย็นๆก่อนค่ะ
ครับ มีแต่น้ำเปล่าเหรอครับ
แม่นจ้ะ
ผมไม่กินน้ำเปล่าครับเอาไปวางตรงโน้นแล้วก็ไปไหนก็ไปครับ
จ้า
เฮ้ย โอ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย เอกสารผมเปียกหมดเลยคุณเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษอีหลีค่ะ
ขอโทษมันหายเหรอ
เอกสารสำคัญอีหลีบ่
ก็สำคัญนะดิเอกสารเนี่ยมันติดต่อธุรกิจกับคุณโอ500ห้องผมได้กำไรจากตรงนี้2 ล้านคุณทำให้ผมเสียหายแบบเนี้ยผมต้องย้อนกลับไปพิมพ์เอกสารใหม่มันเสียเวลา โง่แบบนี้ไงถึงเป็นได้แค่แม่บ้าน คนอย่างคุณเนี่ยมันเหมาะสำหรับที่จะไปพวกล้างส้วมล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อล้างไหรู้ไหมผมเป็นใคร ผมคือคุณชวินเพื่อนของคุณโอหัวหน้าของคุณน่ะ คอยดูนะผมจะให้คุณโอไล่คุณออก ไอ้ขี้ข้า เฮ้ยโอ
อ่ะมาพอดีเลยกูกำลังโทรให้แม่บ้านบริษัทพามันขึ้นมาอยู่เนี่ย
แม่บ้านของมึงเนี่ยนะ
อืม
กูว่ามึงไล่ออกไปเถอะโคตรห่วยเลยอะ
ทำไมวะ
มันทำเอกสารของพวกเราเกือบพังทำน้ำหกใส่เอกสารเนี่ย
เฮ้ย มึงจะกลัวทำไมวะเอกสารพังมึงก็ทำใหม่ดิระดับชวินแล้วเนี่ยนะ โกงบริษัทมาตั้งเท่าไหร่แล้ว พังได้ก็ทำใหม่ได้มันจะไปยากไหนวะ
กูขี้เกียจ มึงต้องให้กูกลับไปปริ้นเนี่ยนะมันเสียเวลาแทนที่จะได้รีบเซ็นแบ่งเงินคนละล้านมันจะได้จบ มึงดูดิเอกสารโอเคเปล่า
อ่า
หน้าเนี้ย มึงไม่ต้องอ่านเยอะหรอกแล้วมึงเซ็นตรงนี้
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อ่ะ
ผิดหน้าผิดหน้ามึงดูหน้าไหนอะ
เฮ้ยกูเซ็นเลย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย นี่ คุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มึง ใครวะ
แม่บ้านบริษัทกูดิ อ้าว ผมถามว่าคุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ที่คุณคุยกันแล้วอะค่ะ พอดีฉันเข้ามาทำความสะอาด นี่คุณสองคนคิดจะโกงบริษัทเหรอคะ
มึงเอาไง
เออ นี่คุณแม่บ้าน ไหนๆคุณก็ได้ยินแล้วเนี่ย ผมมีข้อเสนอให้คุณ ถ้าคุณเงียบไม่พูดเรื่องนี้ ผมให้คุณ50,000โอเคไหม
ดิฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ
โอ้ยไอ้โง่ เป็นแค่แม่บ้าน50,000หาทั้งชีวิตได้ไหมเนี่ย เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย ถ้ามาเป็นอวดดี แม่บ้านบริษัทมึงเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเหรอวะ สมแล้วที่เป็นคนจนน่ะ และอย่าคิดนะว่าคนอย่างคุณเนี่ยจะเอาความชั่วของพวกผมสองคนที่ไปประจาน มันไม่มีใครเชื่อคุณหรอก มันต้องคนที่น่าเชื่อถืออย่างพวกเราสองคน อย่างเพื่อนพี่เนี่ยน่าเชื่อถือ
พวกคุณเนี่ยนะน่าเชื่อถือ
อ้าว คุณเอ็กซ์ คุณมาทำไมครับ ไม่ต้องมาก็ได้นะครับผมติดต่อให้ก็ได้
พวกคุณเนี่ยนะผมคิดไว้ไม่มีผิดเลย ว่าคนที่โกงบริษัทต้องเป็นคุณชวิน
คุณเอ็กซ์ครับ คุณเอ็กซ์พูดอะไรอะครับ โกงอะไรอะครับไม่เห็นรู้เรื่องเลย อ๋อ ไอ้คนขับรถนี่มึง เอาเรื่องที่กูคุยโทรศัพท์บนรถ ไปบอกคุณเอ็กซ์ใช่ไหม คุณเอ็กซ์อย่าไปเชื่อมันนะ มันเป็นแค่คนขับรถ คุณแม่บ้าน นี่คุณแม่บ้าน คุณโมโหผมเหรอคุณโกรธผมเหรอ ที่ผมด่าคุณเมื่อกี้อะ นี่คุณแต่งเรื่องให้คุณเอ็กซ์ฟังใช่ไหม คุณเอ็กซ์อย่าไปเชื่อมันนะ มันเป็นแค่แม่บ้าน
พวกเขาสามคน ไม่ใช่แม่บ้านและก็ไม่ใช่คนขับรถหรอกครับ เขาคือนักสืบที่ผมจ้างมา
ฮะนักสืบที่คุณจ้างมา
ใช่ ผมจ้างให้เขามาสืบสวนดูการทุจริตในบริษัทของผม แล้วก็ต้องขอบคุณเขามากๆนะ ที่ผมได้หลักฐานสำคัญเยอะเลย ทั้งภาพทั้งเสียง คุณชวินครับผมไล่คุณออก
คุณเอครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ อุ้ยผมรู้อยู่แล้ว บุคลิกอย่างนี้ ก็เป็นนักสืบมีการศึกษาอันนี้ก็ดูอยู่แล้วไม่ใช่คนขับรถแน่ๆ ใช่ไหมครับคุณอะไรนะครับ
แนนค่ะ
คุณแนน <laughs> คุณเอ็กซ์ครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ไม่ผมจะไล่คุณออก
โอ้ ช่วยคุณหน่อยดิ
เออเฮ้ย กูไม่เกี่ยวเว้ย เจ้านายมึงเขาไล่มึงออก มึงก็ออกไปดิ
มึงจะเทกูเหรอ
เอ้ย ตัวใครตัวมันเว้ย <laughs> ผมไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
คุณก็ด้วย ผมจะยกเลิกสัญญาทั้งหมดของบริษัทของคุณ
เออ
มึงมาอยู่ฝั่งกูเลยทำไม ไล่กูออกแล้วคิดว่ากูสองคนจะไม่มีปัญญาไปทำมาหากินหรือไง โกงบริษัทมึงไม่ได้ เดี๋ยวกูสองคนก็ไปโกงบริษัทอื่นได้
ผมรู้อยู่แล้วครับว่าคุณต้องมาไม้นี้ ผมเลยแจ้งข่าววงในไปให้กับนักธุรกิจ ให้หลายๆคนเขาได้รู้แล้ว และอีกอย่างนะครับ เพื่อความชัวร์ ผมได้แจ้งตำรวจไปแล้วครับ และเขาจะมาถึงที่นี่ในอีกไม่ช้า
เออ
มาพวกเรากลับ พวกคุณเตรียมไปนอนในตารางได้เลย
เออ
คุณได้ครับ
เอ้ย ตำรวจเลยเหรอวะ เฮ้ยมึงอะทำไมมึงโง่อย่างนี้ปล่อยให้เจ้านายมึงจับได้ยังไงวะเนี่ย
แล้วมึงโง่ทำไมมีแม่บ้านอยู่ในนี้ไม่รู้ตัวหรือไง
โอ้ย